จากการระบาดของโควิด -19 ในช่วงที่ผ่านมา มาดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เมื่อเกิดการระบาดของเชื้อไวรัสก่อโรค การปล่อยให้ไวรัสแพร่ระบาดอย่างกว้างขวาง และเกิดการติดเชื้อจำนวนมาก โดยไม่มีการควบคุมโรคที่เหมาะสม จะทำให้เกิดเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อไวรัสขนาดใหญ่ และทำให้มีโอกาสที่ไวรัสจะกลายพันธุ์เพิ่มมากขึ้น สงสัยกันใช่ไหมครับว่าไวรัสกลายพันธุ์ได้อย่างไร การระบาดของโรคในวงกว้างทำให้ไวรัสเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็วในประชากรที่มีความหลากหลายทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมของเชื้อ ซึ่งเป็นนกลไกที่เกิดขึ้นเองได้ในธรรมชาติ ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ โดยการกลายพันธุ์อาจทำให้ได้ไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่อ่อนแอกว่าเดิม หรือเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่แข็งแรงขึ้น นอกจากนี้เชื้อไวรัสยังมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อความอยู่รอด โดยสามารถหลบเลี่ยงการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของมนุษย์ และการกลายพันธุ์บางชนิดอาจทำให้ไวรัสก่อโรคได้ง่ายกว่าเดิม ทั้งนี้ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา ไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคโควิด -19 มีวิวัฒนาการและเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อความอยู่รอดด้วยเช่นกัน ดังนั้นเพื่อลดโอกาสในการกลายพันธุ์ของไวรัส การควบคุมโรคที่เหมาะสมจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่ง การสวมหน้ากาก เว้นระยะห่าง หมั่นล้างมือ รวมกับการฉีดวัคซีนให้ได้อย่างครอบคลุมและทั่วถึง จึงเป็นเรื่องที่ต้องเร่งดำเนินการ เพื่อลดการระบาดของโรคที่ต่อเนื่องและรุนแรง และทำให้โอกาสการกลายพันธุ์ของเชื้อลดลง อย่างไรก็ตาม แม้ว่าจะมีการฉีดวัคซีนให้กับคนจำนวนมากแล้ว แต่การที่เชื้อไวรัสสามารถกลายพันธุ์ได้ตามธรรมชาติทำให้ดูเหมือนว่าวัคซีนที่มีอยู่เดิม อาจมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคได้ลดลง ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว วัคซีนไม่ได้มีประสิทธิภาพลดลงแต่อย่างใด แต่เพราะวัคซีนที่มีอยู่นั้นถูกพัฒนามาจากสายพันธุ์ดั้งเดิม จึงอาจตอบสนองต่อไวรัสกลายพันธุ์ได้น้อยลงบ้าง แต่ยังสามารถช่วยป้องกันความรุนแรงของโรค และช่วยลดอัตราการเสียชีวิตได้ ทั้งนี้ผู้ผลิตวัคซีนโควิด -19 จากทั่วโลกยังคงทุ่มเท คิดค้น และวิจัยพัฒนาวัคซีน โดยปรับปรุงวัคซีนรุ่นใหม่ให้มีความจำเพาะต่อเชื้อที่เปลี่ยนแปลงมากขึ้น ซึ่งในอนาคตอาจต้องมีการฉีดวัคซีนกระตุ้นภูมิคุ้มกันต่อเนื่อง เพื่อให้วัคซีนมีประสิทธิผลในการป้องกันโรคต่อเชื้อกลายพันธุ์ได้ และถึงแม้ว่าเราจะได้รับวัคซีนแล้ว ก็ยังต้องใช้มาตรการควบคุมโรค เช่นการเว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ เพื่อช่วยลดโอกาสในการแพร่กระจายของเชื้อ และลดโอกาสการกลายพันธุ์ของเชื้อก่อโรค ซึ่งจะช่วยให้การระบาดของโรคร้ายสามารถยุติได้โดยเร็ว